สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิว คันตัวใหม่นะครับนี่คันตกปลาหมึกตัวใหม่นะครับจากค่ายไอก้านะครับไอก้ายูเรกาปี 2021 นี่ตัวที่ผมจับขึ้นมานะครับเป็นสีใหม่นะครับสีน้ำเงินนี่น้ำเงินลายทะเลเลยนะครับ สวยมากตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นปี 2021 แล้วนะครับ ข้อแตกต่างถ้าถามว่ามันต่างจากตัวเก่ายังไงนะครับหนึ่งเลยชุดแต่งด้ามท้ายยางนะครับ นี่ตีโลโก้ไอกะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับโคตรเท่แล้วก็มาพร้อมกับสเปคญี่ปุ่นนะครับดีซีแต่งลาย Kevlar แล้วก็น้ำหนัก เบาขึ้นครับมาพร้อมกับตัวเกี่ยวเหยื่อ นะครับเวลาเราย้ายหมายนะครับจะได้ไม่ต้องไปเกี่ยวที่ขาไกด์นะครับแล้วก็เป็นไกด์ซิก ทรงเค นะครับ ก็ไม่ต้องถามผมนะครับว่าตกทะเลได้ไหมนะครับเพราะว่ามันเป็นคันตกปลาหมึกเนาะมันเป็นคันทะเลอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ากลับมาขอให้ล้างน้ำเปล่านิดนึง นะครับล้างน้ำเปล่าดูแลทำความสะอาดนิดนึงนะครับก็อยู่กับเราอีกยาว นะครับตัวนี้เข้ามานะครับความยาว8ฟุต6 2ท่อน นะครับความยาว8ฟุต6 2ท่อน ก็ใครที่จะดูรีวิว แม่รีวิวแกะซองนะครับเดี๋ยวย้อนไปดู EP ที่แล้วได้เลยนะครับ นะเข้ามา3สี สีน้ำเงินนี่ครับสีน้ำเงินจะเป็นสีใหม่นะครับปี 2021 ส่วนสีดำแดงนี่ครับดำแดงก็ความยาวและเวทเดียวกันนะครับ8ฟุต6นะครับ2ท่อนเหมือนเดิมนะครับ PE 0.4 ถึง PE 1 นะครับตีเหยื่อโยเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ เบอร์ 2 ถึงเบอร์ 3.5 นะโอเคก็สีดำนะครับเป็นสีคลาสสิกแล้วกันนะครับสีคลาสสิก ใครที่ไม่ชอบสีสันฉูดฉาดก็เล่นสีดำนะครับแล้วก็สีแดง เอาใจวัยรุ่นครับนี่เอาใจวัยรุ่น มา สวยครับสีแดงกับสีน้ำเงินสวยมาก ผมบอกได้เลยนะครับ นี่แต่ส่วนคนชอบสีดำก็ซื้อสีดำนะครับเป็นไกด์ซิกทรงเคนะครับ สวยน้ำหนักเบา อ่ะเดี๋ยวบอกนิดนึงนะครับไหนๆก็ถ่ายเป็นคลิปแล้วนี่ครับตัวนี้จะเสียบได้แค่นี้นะครับมันเป็นเหมือน ทางโรงงานของทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกแบบมานะครับเพราะเวลาเราเสียบเข้าเสียบออกเสียบเข้าเสียบออกนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าไปเองนะครับฉะนั้นไม่ต้องรีบไปขัดมันนะครับผมเจอลูกค้าบางคนก็กลับบ้านปุ๊บกระดาษทรายขัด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 เขาเนี่ยมันหลวมครับ เขาออกแบบมาเพื่อเวลาเราใช้งานเราดึงเข้าดึงออกนะครับมันก็จะแน่นนะครับโอเค น้ำหนักเป็นยังไงนะครับ นี่ เด้งมากผมบอกได้เลยครับว่าเด้งมากครับเด้งกว่าตัวเก่า พอสมเด้งกว่าตัวเก่าแบบรู้เรื่องเลยครับรู้เรื่องเลยว่าเด้งกว่าตัวเก่า นี่แล้วก็ด้ามยาวกำลังดีครับสุดท้องแขนพอดีหวด2มือได้นะครับหวดมือเดียวได้ แล้วก็สามารถเจิกเหยื่อได้บางคนเดินหนอนอาจิอย่างครับตีอาจินะครับหรือว่าเป็นพวก micro jig ก็สามารถสร้าง action ง่ายหน่อย ส่วนโยมันเป็นคันตีหมึกอยู่แล้วนะครับบางคนที่ชอบแบบเฟียบฟับเฟียบฟับเฟียบฟับตัวนี้ทำได้นะครับเฟียบเฟียบเลยนะครับ อ้าว ไม่ต้องพูดเยอะ นะราคาเดิมครับ 1,290 บาท 1,290 บาทเท่านั้นนะครับ1,290 บาท บวกค่าส่ง EMS 100 บาทเท่านั้นนะครับมีสีฟ้าสีดำแล้วก็สีแดงนะครับเลือกมาได้เลยนะครับกับเจ้า IKA Eureka ปี 2021 นะครับไม่อยากให้พลาดเลย ผมชอบตัวสีน้ำเงินมากเลยเนี่ยเดี๋ยวต้อง แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดครับมันออกไปไหนไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะลองไปหาบ่อปลาเก็ต test action ให้ดูแล้วกันถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะไปหาบ่อปลาเก็ตแล้วก็ลอง test action ให้ดูว่า เอ้ย action มันแบบเนี้ย มันโอเคไหม นะแต่สำหรับ ตัวนี้คลิป test มันเยอะอยู่แล้วล่ะครับคงไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าคลิป test มันเยอะอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามีโอกาสจะเอาไป test บ่อปลาเก็ตให้แล้วกัน นะว่ามันสามารถสู้ปลานิลไซส์โลได้ไหมบางคนเขาช่วงนี้ออกทะเลไม่ได้นะครับเป็นช่วงโควิดก็อาจจะเข้าบ่อตกปลาหรือว่าไปหาบ่อสปิวเล่นนะครับ แต่ว่า ขอนิดนึงนะครับบ่อตกปลามันไม่ปิดหรอกครับช่วงนี้มันสามารถไปตกปลาได้เพียงแต่ว่าเวลาเราไปตกปลานะครับเราก็ต้องสวมแมสถึงแม้เราจะใส่ผ้าบัฟอยู่แล้วนะครับแต่ผ้าบัฟเนี่ยบางทีมันไม่ได้กันน้ำลายแบบ หรือว่ากันเชื้อโรคนะครับบางทีเราไม่รู้หรอกครับว่าเราติดหรือเราไม่ติดฉะนั้นเราก็ป้องกันตัวเองเพื่อคนอื่น เราไม่ได้ป้องกันตัวเองเพื่อตัวเราเองแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราป้องกันตัวเองเพื่อคนอื่นเพื่อคนอื่นจะไม่ได้ติดเราแล้วก็ไปติดครอบครัวเขาหรือว่าคนอื่นจะไม่เอามาติดเราแล้วเราก็เอาไปติดครอบครัวเรานะครับฉะนั้นเราป้องกันตัวคนอื่นป้องกันตัวนะครับ ก็จะช่วยกันได้เยอะนะครับแล้วก็เราก็จะผ่าน โรคร้ายนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็ฝากไว้อีกตัวหนึ่งกับคันตกปลาหมึกนะครับหรือบางคนจะเอาไปสปิวก็ได้นะครับผมว่าน่าจะสนุกเดี๋ยวจะไปลองหาบ่อปลาเก็ตแล้วก็เล่นดูแล้วกันนะครับว่าปลานิลสักโลนึง สนุกไหมนะแต่ผมว่าถ้าโดนปลานิลสักโลหรือยี่สกสักไซส์2โล3โลเนี่ยคงวิ่งกันกระฉูดเลยนะครับเดี๋ยวจะไปหาเวลาลองให้แล้วกันเพราะช่วงนี้ก็ work from home นะครับทางหน้าร้าน อ้าวไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับช่วงนี้หน้าร้านนะครับเปิดแค่จันทร์พุธศุกร์นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด ทางด้านฝั่งสุขุมวิทนี่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับแถวคลองตรงคลองเตยนะครับก็จะเปิดวันเว้นวันนะครับจันทร์พุธศุกร์เสาร์ นะปิดเร็วหน่อยนะครับก็ประมาณสัก 5:30 6 โมงฉะนั้นใครที่จะ walk in หน้าร้านนะครับก็แนะนำว่าโทรมาก่อนหรือว่าดูเวลาดูวันให้ดีนะครับแล้วก็เข้ามาเร็วนิดนึง นะครับอยากเปิดครับแต่ว่าก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่อะไรนะครับกลัวเหมือนกันนะครับโอเค งั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคัน IKA Eureka นะครับ นะปี 2021 ใครที่ดูมาจากทาง YouTube นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเค งั้นเราลากันไปก่อนนะครับแหมมันยาวนะครับ ไม่สามารถจะงอ action ให้ดูได้ แต่ว่าบอกได้เลยครับว่า action สวยมากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาเวลาไปลองให้ละกัน ถ้าไม่หมดซะก่อนนะครับ ย้ำนะครับ ถ้ามันไม่หมดซะก่อน เพราะครั้งที่แล้วก็ไม่ได้เอาไปลองเลยครับ มันหมดซะก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมาก แล้วก็ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage นะครับ หรือ Line นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะ ขอบคุณครับ